สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละกันนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับในข้อนี้นะคะเราจะหาผลลัพธ์ของ3เศษ1ส่วน2หารด้วย2เศษ3ส่วน10ลบ1เศษ2ส่วน5นะคะเราก็จะมีการหารแล้วก็การลบเข้ามาในโจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันเลยก่อนอื่น3เศษ1ส่วน2เนี่ย เห็นไหมสีเหลือง3เศษ1ส่วน2หาร2เศษ3ส่วน10ลบ1เศษ2ส่วน5เนี่ยเราก็จะทำจำนวนคละของเราก็คือ3เศษ1ส่วน2เนี่ยให้เป็น เศษเกินก่อน ทำยังไงเราก็เอา2ไปคูณ3เป็นเท่าไหร่2 3 6บวกกับ1เป็น7เราก็จะได้ตัวนี้มาคือเศษ7ส่วน2นะคะ แล้วเราก็มาดูในวงเล็บของเรา เราก็ เป็นเศษเกินถูกไหม อันนี้เราก็เป็นเศษเกินเศษเกิน2เศษ3ส่วน10เนี่ยเราก็ นำมาทำไมคะนำ10ไป คูณ2 10คูณ2เป็น20 20บวก3เป็น23ก็เป็นเศษ23ส่วน10คือตัวนี้นะคะ ทันไหม โอเคเราก็ได้เศษ23ส่วน10ละ ได้เศษ23ส่วน10ใช่ไหมสีเขียวต่อไปเรามาดูตรงในส่วนของสีฟ้าก็คือ1เศษ2ส่วน5ก็กลายมาเป็นเศษ7ส่วน5ได้ยังไง ก็นำ1ไปคูณนำ5ไปคูณ1เป็น5บวก2เป็น7ก็เป็นเศษ7ส่วน5โอเคนะ ในบรรทัดนี้เราก็จะได้เศษ7ส่วน2หารในวงเล็บ เศษ23ส่วน10ลบเศษ7ส่วน5นะคะ ก็เป็นการเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน แล้วก็หาคำตอบในวงเล็บก่อน หายังไงตอนนี้เรา มี เศษ23ส่วน10กับเศษ7ส่วน5เนี่ยลบกันอยู่แต่ตัวส่วนเป็นยังไง ตัวส่วนมันไม่เท่ากันถูกไหมคะเราก็จะทำ5เนี่ยให้เป็น10ซะก่อนด้วยการคูณด้วย2ตรงนี้เราก็จะนำ5ตัวเนี้ยคูณด้วย2แต่เวลาคูณต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ โอเค เราก็จะคูณด้วยเศษ2ส่วน2ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ โอเคนะ ส่วนเศษ7ส่วน2นี่คือเหมือนเดิม หารเศษ23ส่วน10นี่เหมือนเดิม ตอนนี้เรากำลังทำ5ตัวนี้ให้มีส่วนเป็น10นะคะ ด้วยการคูณเศษ2ส่วน2 คูณด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ซึ่งเป็นหลักของการลบเศษส่วนนั่นเอง ก็คือต้องทำตัวส่วนให้มันเป็นไง เท่ากันนะคะ ต่อไป เราก็ดำเนินการในวงเล็บนี้นะคะ วงเล็บนี้ เดี๋ยวนิดนึงสำหรับเรื่องของวงเล็บนะคะ วงเล็บแบบนี้เราเรียกวงเล็บแบบนี้ เป็นวงเล็บเล็ก แล้วอันนี้ก็คือวงเล็บอะไร วงเล็บปีกกา มันเหมือนกา มันเหมือนปีกนกใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกวงเล็บใหญ่ตัวนี้ว่าวงเล็บปีกกานะคะ ซึ่ง ตรงนี้เราก็จะทำในส่วนของวงเล็บเล็กนี้ก่อนนะคะ เราก็จะนำ5มาคูณ2ก็จะได้เป็น10ตรงนี้นะคะ7คูณ2เป็น14โอเคนะ ส่วนตัวอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิม เศษ7ส่วน2ตรงนี้ก็เป็นเศษ7ส่วน2นะคะ หาร ในวงเล็บปีกกานี่ก็คือเศษ23ส่วน10ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงแค่ตรงนี้นะคะ ก็คือทำตัวส่วนให้เป็นไง เท่ากันด้วยการนำ5ไปคูณ2เพื่อที่จะได้ให้ส่วนเป็น10นะคะ แล้วก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะเป็นเศษ14ส่วน10โอเคนะ ยกมาหน้านี้ เมื่อกี้เป็นเศษ7ส่วน2นะคะ หารกับในวงเล็บเศษ23ส่วน10ลบเศษ14ส่วน10โอเค เรามาทำต่อดำเนินการต่อ ในวงเล็บนี้เหลือเท่าไหร่คะ20 ตัวส่วนเป็น10เท่ากันแล้วใช่ไหม พอตัวส่วนเป็น10เท่ากัน ตัวส่วนเป็น10เท่ากันแล้ว เราก็จะนำ23เนี่ยไปทำไมคะ ไปลบกับ14 23ลบ14ได้เท่าไหร่ 23เอามาลบกับ14ได้เท่าไหร่คะ โอเค ก็จะเหลือ9นั่นเอง ก็เป็นเศษ9ส่วน10โอเคนะ23ลบกับ14ก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน10นะคะ ตรงนี้ก็คือเศษ7ส่วน2เหมือนเดิม งงไหม ไม่งงเนาะ ทีนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของเรื่องของการ หารนะคะ หลักของการหารว่าไง ตัวตั้งเป็นไงเหมือนเดิมถูกไหมคะก็คือเศษ7ส่วน2ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนการหารเป็นการ คูณ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารหรือคูณด้วย เศษ10ส่วน9นั่นเองเพราะว่าจากเดิมหารด้วยเศษ9ส่วน10เมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหารก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ9ส่วน10ก็เป็นเศษ10ส่วน9นั่นคือหลักการหารเศษส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งการหารเศษส่วนหาผลหารได้โดยเป็นไง คูณตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า2กับ10เนี่ย มันมีสูตรคูณแม่2หารได้ลงตัวนะคะโดยที่2หาร2ได้1แล้วก็หาร5ได้เอ้ยขอโทษทีหาร10ได้5ตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวเศษของเราก็จะเหลือแค่7คูณ5เป็น35แล้วก็เหลือ1คูณ9เป็น9นะคะก็เป็นเศษ35ส่วน9ซึ่งเศษ35ส่วน9เนี่ยเป็นเศษเกินถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะนำ9เนี่ยไปหาร35ก็จะได้9 3 27ถูกไหมคะ9 3 27 28 29 30 31 32 33 34 35ก็จะเหลือเศษ8นะคะ ตัวส่วนก็เหมือนเดิมคือ9นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3เศษ8ส่วน9นะคะ โอเค ได้ยัง เพราะฉะนั้นเขียนผลหารอย่าลืมเขียนผลหารให้อยู่ในรูปของจำนวนคละด้วยเพราะตรงนี้เป็นเศษเกินนะคะ มาดู การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนเนี่ยให้หาคำตอบ จำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อนซึ่งวงเล็บนี้อันนี้เราเรียกว่าวงเล็บ เล็กนะคะส่วนวงเล็บนี้เราเรียกว่าวงเล็บปีกกานะคะก็จะ วงเล็บใหญ่ เรามาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งข้อนี้ อยู่ในรูปของการบวกแล้วก็การหารนะคะก็เหมือนเดิม เศษ1ส่วน2เป็นยังไง เศษ1ส่วน2ตรงนี้ กับเศษ1ส่วน4ตรงนี้บวกกันได้ไหม ยังไม่ได้ เพราะตรงนี้มีส่วนเป็น2ในขณะเดียวกันตรงนี้มีส่วนเป็น4ถูกไหมคะ เราก็จะทำส่วน2ตรงเนี้ยให้เป็น4ให้มันเท่ากับ4ด้วยการคูณด้วย2แต่เวลาคูณต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น1คูณ2แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น2คูณ2ก็จะมีตัวส่วนเป็น4นะคะ โอเคนะ เศษ1ส่วน2ตรงนี้ เอาเป็นสีฟ้า เศษ1ส่วน2ตรงนี้นะคะ ก็จะคูณด้วยเศษ2ส่วน2เพื่อที่ตัวส่วนจะได้เป็น4โอเคนะ ส่วนหารเศษ2ส่วน3ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิม นะคะ หารด้วยเศษ2ส่วน3เหมือนเดิมนะคะ เป็นการบวกเศษส่วน ซึ่งหลักของมันก็คือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเป็นเรื่องของการบวก โอเค เศษ1ส่วน2ตรงนี้เอา1คูณ2เป็น2 2คูณ2เป็น4โอเคนะ บวกด้วย เศษ1ส่วน4นะ หารเศษ2ส่วน3เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ในวงเล็บเนี่ยบวกได้ละ นำตัวเศษบวกกัน ส่วนตัวส่วนก็คงเดิม2บวก1เป็น3ตัวส่วนคือ4โอเค ก็จะได้เศษ3ส่วน4ตรงนี้ หารเศษ2ส่วน3โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีให้ อันนี้เป็นเศษ2ส่วน3โอเคปะ ส่วนตรงนี้ก็จะได้มาจากเศษ3ส่วน4ตรงนี้ได้มาจากในวงเล็บนี้ เอา2บวก1ตัวส่วนคงเดิมคือ4ทีนี้มันก็จะอยู่ในรูปของ นี่สีฟ้า ใช่ไหมคะ บวกกันได้เศษ3ส่วน4แล้วก็ สีเขียวเศษ2ส่วน3เหมือนเดิม ทีนี้ก็จะอยู่ในรูปของการหาร การหารเป็นยังไงหลักการหาร ตัวตั้งคือเศษ3ส่วน4ใช่ไหม เศษ3ส่วน4เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเศษ3ส่วน4เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนจากเศษ2ส่วน3ก็เป็นเศษ3ส่วน2โอเคนะ ก็จะได้เท่าไหร่3คูณ3เป็น9เปลี่ยนสีบ้างเดี๋ยวเด็กงง3คูณ3เป็น9ใช่ไหมคะ4คูณ2เป็น8ใช่ยัง ก็เป็นเศษ9ส่วน8เศษ9ส่วน8นี่คือเศษเกินเพราะฉะนั้นเราต้องนำ8ขึ้นไปหาร9 8ได้8 1 8ได้8 1 8ได้8 1 8นะคะเหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษ1ตัวส่วนเหมือนเดิมคือ8เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ1เศษ1ส่วน8นั่นเอง ยากไหม ไม่ยากเนาะก็ค่อยๆทำนะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะมีแบบฝึกหัดคุณครูให้ข้อเดียวพอนะคะทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะเราก็จะมี การบวกนะคะซึ่งหลักการของเราก็คือวิธีทำเราต้องทำจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นอะไรก่อน ทำจำนวนคละให้เป็น เศษเกิน ขั้นแรกก็ทำจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษเกิน ไม่เขียนดีกว่า เดี๋ยวคุณครูอธิบายวิธีการทำแล้วนักเรียนไปทำเองเนาะไม่อยากจะเฉลยเลย วิธีทำเนี่ยก็จะมีในวงเล็บเนี่ย2เศษ2ส่วน3เนี่ยบวกกับเศษ3ส่วน4นะคะแล้วก็หาร เศษ5ส่วน6เบื้องต้นเราต้องทำตรงนี้ให้เป็นอะไร ตรงเนี้ยทำให้เป็นเศษ เกิน ก็เป็นเศษเกิน ตรงนี้ บวกด้วย บวกด้วยเศษ3ส่วน4ก็คือเหมือนเดิมก็คือเศษ3ส่วน4อันนี้ก็คือ ในวงเล็บนะแล้วก็หารด้วยเศษ5ส่วน6เหมือนเดิมทีนี้เศษเกินของเราเนี่ยตัวส่วนต้องเป็น3ใช่ไหมพอตัวส่วนเป็น3เนี่ยมันก็จะยังบวกกับ4ไม่ได้ก็ต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันก่อน ทำยังไง3กับ4เนี่ย ทำ3เป็น4ไม่ได้ทำ4เป็น3ก็ไม่ได้แต่สามารถทำเป็น12ได้ไหม ทำตัวส่วนให้เป็น12เพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยจะมีตัวส่วนเป็น12นะคะ โอเคแล้วก็ค่อยไปหารเศษ5ส่วน6เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ขึ้น เข้าให้ไปอยู่ในรูปของการคูณ การหารนะคะเปลี่ยนหาตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วก็ดำเนินการคูณก็จะได้คำตอบออกมาแค่นี้เองนะคะลองไปทำดูผิดไม่เป็นไรนะคะ ผิดก็ไม่เป็นไร เพราะว่านี่คือแบบฝึกหัดนั่นเอง แบบฝึกหัด คุณครูบอกแล้วว่าเป็นแบบเพื่อให้นักเรียนฝึกหัด เพราะฉะนั้น ถูก มีสิทธิ์ถูกมีสิทธิ์ผิดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจถูกต้องเนี่ยเราก็จะทำถูก แต่ถ้าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเราอาจจะทำผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีอยู่2อย่างคือมีถูกกับมีผิด2อย่างเท่านั้น แต่ถ้าว่างมาส่งนี่คือแบบไม่ได้ทำ ไม่ใช่ทำไม่ได้เนาะ นักเรียนต้องแยกให้ออกระหว่างทำไม่ได้กับไม่ได้ทำอย่างเงี้ย คือทำไม่ได้ก็คือทำมานะ แต่ว่าผิดอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ได้ทำนี่คือว่างเปล่า ส่งกระดาษเปล่ามาหรือว่าไม่ได้ส่งเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้น คุณครูอยากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำถูกมาก็ดีนะคะ ทำผิดมาไม่เป็นไรเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูให้แบบฝึกหัดแค่ ข้อเดียวพอนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ก็คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย